อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนคันคลองลพบุรีบ้านแพรก อำเภอเมืองลพบุรี พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ายาริส ทะเบียนชกชกไก่ ห้าสามสี่หก กรุงเทพมหานคร ตกลงไปข้างถนน ริมตลิ่งติดกับคอสะพาน เพลิงกำลังลุกไหม้ทั้งคัน จากการตรวจสอบพบคนขับยังติดอยู่ในรถและถูกไฟคลอกตาย พบเอกสารระบุชื่อนางสาวโชติการือชา อายุ สามสิบสอง ปี จึงส่งศพให้แพทย์พิสูจน์อีกครั้ง ส่วนรถคู่กรณีเป็นรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าคัมรี่ ทะเบียนกไก่ชอชิง หกเก้าสี่เก้า ลพบุรี จอดอยู่บนถนนขาล่อง สภาพถูกชนด้านหน้าพังยับเยิน มีนายวินัยปานถมเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บคิ้วซ้ายแตกเล็กน้อย โดยนายวินัยให้การว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านพัก แต่พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง รถของคู่กรณีได้ขับสวนทางมาแล้วเกิดเสียหลัก รถหมุนขวางถนน จึงชนประสานงาจนตกลงไปข้างทาง ก่อนเกิดไฟไหม้อย่างรวดเร็ว จนเกิดการสูญเสียดังกล่าวขึ้น